สวัสดีครับผมเภสัชเอกจากช่อง Be Better Man นะครับ นี่คือ เสาหลักของชีวิต ที่จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับถ้าคุณคุม5เสาหลักนี้ได้เนี่ย มันเป็นเสาหลักที่โคตรสำคัญนะครับ ดังนั้นประเด็นในวันนี้เราจะคุยกันก็คือ5เสาหลัก โคตรสำคัญ แห่งชีวิตนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้5อย่างก็คือ 1 การเป็นนายอารมณ์ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง คุณสามารถมีทั้งความโกรธ ความยินดีความสนุกสนานความนิ่งความสงบคุณต้องเลือกใช้อารมณ์ให้มันถูกต้องนะครับ ในบางสถานการณ์คุณต้องการความนิ่งสงบในบางสถานการณ์คุณต้องการความโกรธ บางสถานการณ์คุณต้องการความสนุกสนานความชิลๆ บางสถานการณ์คุณต้องการอารมณ์ ซาบซึ้ง มันจะต้องเป็นนายอารมณ์นะครับซึ่งค่อนข้างซับซ้อนแต่ผมจะไม่พูดว่าคุณต้องนิ่งสงบตลอดเวลานั้นไม่ถูกต้องครับ นะครับอย่างนั้นคุณก็ ต้อง เป็นพวกโรบอทไป นะครับ คราวนี้ เสาหลักข้อที่2คือความฉลาดรอบรู้เสาหลักข้อที่3คือสุขภาพดีเยี่ยม เสาหลักข้อที่4คือความสัมพันธ์ที่ดี เสาหลักข้อที่5ข้อสุดท้ายคือพลังจิตใต้สำนึก นี่คือ5เสาหลักโคตรสำคัญแห่งชีวิตที่คุณต้องเรียนรู้1เป็นนายอารมณ์2ความฉลาดรอบรู้3สุขภาพดีเยี่ยม4ความสัมพันธ์ที่ดี5พลังจิตใต้สำนึก เรามาดูข้อแรกก่อนการเป็นนายอารมณ์ นะครับเวลาที่คุณเจอสถานการณ์ที่เป็นปัญหายากลำบากสิ่งที่แบบสำคัญเข้าขั้นที่จะเสี่ยงชีวิต เช่นบริษัทกำลังล้มละลายคุณได้รับการเกิดอุบัติเหตุ หรือมีคนในครอบครัว เกิด เขาเรียกว่าอะไรอย่างเช่นโรคแทรกซ้อนที่รุนแรงถึงชีวิต อารมณ์ที่คุณเลือกใช้ตอนนี้คือความนิ่งสงบแล้วก็เยือกเย็น นะครับเพราะจะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง มีสติ ส่วนถ้ามีใครมาเกินขอบเขตของคุณคุณก็ต้องมีอารมณ์โกรธแต่ก็ไม่ได้โกรธจนแบบ ไร้การควบคุมเช่นไปโกรธจนไปฆ่าคนตายอันนี้มันก็ ถือว่าเป็นผลร้ายมากกว่า นะครับหรือ เวลาคุณจะไป ชั่วโมงสนุกสนานเช่นคุณจะพักผ่อน ช่วงปีใหม่คุณอาจจะ ร้องเพลงในห้องคาราโอเกะ VIP คุณก็ต้องการอารมณ์สนุกสนานชิลๆนี่ครับถ้าคุณเป็นนายอารมณ์ซึ่งมันฝึกฝนได้นะครับ อย่าง เวลาเราเครียดมากๆเราจะทำให้อารมณ์สงบแล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆเวลาโกรธมากๆจนเกินควบคุมแล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆพวกนี้ความโกรธความเครียดก็จะลดลงอันนี้เทคนิคที่1นะ อย่างเทคนิคที่2เนี่ยสมมติว่าผมจะไป เที่ยวพักผ่อน นะครับเที่ยวพักผ่อน ผมก็ต้องเปิดโหมดอารมณ์ชิลผมอาจจะฟังเพลงสนุกสนานแล้วก็ พูดกับตัวเองว่าต่อไปฉันจะสนุกสนานร่าเริง นะครับมันก็จะปรับอารมณ์ยิ่งทำบ่อยๆคุณก็จะชำนาญการควบคุมอารมณ์ ข้อต่อมาเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็คือเรื่องความฉลาดรอบรู้ มันจะแบ่งออกเป็น2ประเด็นคือความฉลาดและความรอบรู้ ความฉลาดเนี่ยมันจะมีขั้นตอนรายละเอียด ในการฝึกคิดตามหลักตรรกะ ตามหลักเหตุผลวิทยาศาสตร์ นะครับแล้วก็ฝึกทักษะด้านการคำนวณนี่คือองค์ประกอบของความฉลาด ฝึกคิดตามหลักตรรกศาสตร์นะครับ ฝึกคิดตามหลักเหตุและผลฝึกคิดแบบวิทยาศาสตร์ นะครับนี่คือเทคนิค ที่จะทำให้คุณฉลาด ข้อที่2คือความรอบรู้มันต้องถามว่าคุณต้องรอบรู้เรื่องไหนล่ะ นะครับผมบอกเลยคุณต้องรอบรู้สิ่งที่จำเป็นต่อเป้าหมายสำคัญในชีวิตดังนั้นคุณต้องมีเป้าหมายชีวิตก่อนว่า ชีวิตคุณมันอยากได้อะไร พอรู้แล้วว่าเราอยากได้อะไรเราจะได้ไปศึกษา เรื่องที่คุณอยากได้ให้มันรอบรู้มากพอที่จะไปสู่เป้าหมายได้ สิ่งต่อมาที่คุณจะต้องรอบรู้ก็คือเรื่องของเป้าหมายที่เป็นพื้นฐานของชีวิต เรื่องของพื้นฐานของชีวิตเช่นเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสัมพันธ์ นะครับเป็นเรื่องพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องมี นะครับงานเงินสุขภาพความสัมพันธ์เป็น4พื้นฐาน นะครับที่ทุกคนต้องมีแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเทคโนโลยี นะครับเทคโนโลยีที่มันเติบโตไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้าน คอมพิวเตอร์ด้าน AI ด้านอินเทอร์เน็ต หรือเทคโนโลยีอื่นๆนะครับถ้าเป็นเกษตรกรคุณก็ต้องรู้จักเทคโนโลยีทางการเกษตร นะครับมันขึ้นอยู่ว่าชีวิตคุณเป็นแบบไหนอย่างผมเป็นเภสัชผมก็ต้องรู้จักเทคโนโลยีทางการแพทย์เทคโนโลยีทางเภสัชรู้เรื่อง AI นะครับเราก็จะ ไปศึกษาเรื่องเหล่านั้นที่มันจำเป็นต่อเราให้มัน มีความรอบรู้มากพอที่จะกลายเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จได้ ส่วนเสาหลักข้อที่3คือสุขภาพดีเยี่ยมทั้งกายและใจนะครับ ก็ มันก็มีพื้นฐานอยู่3 step นะครับขั้นแรกก็คือคุณต้อง มีความรอบรู้เรื่องการทำอย่างไรสุขภาพถึงจะดี ซึ่งมันก็มีรายละเอียดนะครับ เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ย จะมีสุขภาพที่ดีเยี่ยมเนี่ยมันไม่ได้ทำเหมือนกันหมดนะครับมันจะมี รายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละบุคคล เช่นคนอ้วนต้องทำแบบนี้คนผอมต้องทำแบบนี้คนที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน คนที่มีกรรมพันธุ์เกิดโรคนี้ต้องดูแลสุขภาพแบบนี้สุขภาพทั้งดีเยี่ยม ซึ่งสุขภาพมันจะหมายถึงร่างกายและจิตใจ นะครับเราจะมาลงรายละเอียดกัน ในคลิปต่อไปเลยว่า สุขภาพทางร่างกายดูยังไง รายละเอียดแล้วก็จะมีอีบุ๊กแจกฟรีนะครับในปีนี้ นะครับแจกฟรีเลยครับแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอสำหรับคนที่สมัครสมาชิก คือกดแค่ Subscribe อ่ะฟรีไม่ได้เสียตังค์แล้วก็อีเมลไปขออีบุ๊กแจกฟรีแล้วผมก็จะส่งอีบุ๊กดีๆแล้วก็คลิปวิดีโอที่มันจะไม่ได้เผยแพร่ Public ใน YouTube เป็น Unlist Video จะมาสอนรายละเอียดว่า เฮ้ยทำยังไงสุขภาพดีทำยังไงสุขภาพใจดีสุขภาพกายดี ก็ต้องฝึกไปนะครับ ข้อเสาหลักข้อที่4เรื่องความสัมพันธ์นะครับก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับโดยการทำดีกับคนในครอบครัว แต่ก็ไม่ใช่ดีมากเกินไปจนแบบมันไร้ขอบเขตซึ่งมันจะทำให้คุณเครียดแล้วก็คนอื่นก็จะมองคุณอย่างไม่เคารพนะครับ ก็ดีในระดับที่ จำเป็นแล้วก็ดีมากนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการรับฟัง นะครับ แล้วก็เรื่องของใช่ครับเรื่องของการ ปฏิสัมพันธ์กัน มีเวลาอยู่ด้วยกัน เพียงแต่ว่าการทำดีกับคนสำคัญมีขอบเขตนะครับถ้าทำมากเกินไปทำไร้ limit มนุษย์เรามันจะ มีข้อเสียเวลาได้สิ่งอะไรที่มันดีแล้วมันฟรีเขาจะไม่เห็นความสำคัญ เหมือนเราอะได้ออกซิเจนฟรีๆเราไม่เคยเห็นความสำคัญเราไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องไปจัดหาออกซิเจนในอากาศครับอยู่กันทำตัวแบบไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรว่ามันมีฟรีเหลือเฟือ แต่ถ้ามันขาดแคลนเมื่อไหร่คนเราถึงจะเห็นความสำคัญ ความสัมพันธ์ก็เช่นกันถ้าเราทำดีมากเกินไปโดยไร้ขอบเขต โดยฟรีไร้ขีดจำกัดมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมีขอบเขตแต่ว่า แล้วมันก็อยู่ตรงกลางครับไม่ได้ทำตัวเหี้ยทำตัวดี แต่ว่าก็ไม่ได้ดีแบบไร้ขอบเขตดีไร้ limit อันนั้นมันจะส่งผลเสียต่อคุณคนจะไม่เคารพคุณ นะครับ ต่อมาก็คือ ใครล่ะเป็นคนสำคัญของคุณ คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา เพื่อนร่วมงานที่ต้องทำงานไปตลอดเพื่อนรักที่คุณจะคบด้วยตลอดชีวิต นั่นแหละครับคือคนสำคัญของคุณ คุณต้องรักษาความสัมพันธ์ให้ดี นะครับ เสาหลักข้อสุดท้ายข้อที่5คือพลังจิตใต้สำนึก บางคนจะเรียกกฎความแรงดึงดูดหรือคลื่นความถี่แต่ผมจะเรียกจิตใต้สำนึกหรือว่า อะไรก็ตามผมจะใช้เทคนิคอยู่2ข้อเพื่อทำให้แบบ มีจิตใต้สำนึกที่มีพลังที่จะผลักดัน ได้สิ่งที่ต้องการ สมัยตอนเด็กๆวัยรุ่นหนุ่มตอนเป็นหนุ่มๆผมจะจินตนาการภาพในสิ่งที่ผมต้องการที่จะได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็รู้สึกถึงมันว่าผมได้มัน นั่นมันก็เป็นตามนั้นเกือบ 100% ว่าผมได้มันจริงๆเป็นถึงขั้นรู้ล่วงหน้าเลยว่าแบบลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัวมันจะออกอะไรถึงขนาดนั้นหรือรู้ล่วงหน้าเลยว่าผมจะไปแข่งผมจะได้ที่สอบได้ที่เท่าไหร่ หรือไป oral presentation แล้วได้ที่1แล้วก็เห็นภาพตัวเองได้รับโล่รางวัล นะครับคือเราเห็นภาพแล้วเราแน่ใจว่าจะได้จักรวาลมันจะ จัดสรรให้เราเอง ส่วนหนึ่งมันก็จะความมั่นใจในตัวเอง ความไร้กังวลทำให้เราเตรียมตัวหรือลงมือปฏิบัติอย่าง ไร้กังวล ถ้าทางศาสนาพุทธนิกายเชนเขาเรียกว่าการปฏิบัติแบบจิตว่าง นะครับ ก็คือมันไม่มีความกังวลใดๆแล้วเราทำไปแอคไปอย่างแบบ ไร้การสะดุด ไร้ความกังวล มันก็จะได้สิ่งที่ต้องการ บางคนเขาก็เรียกสิ่งนี้ว่าพลังจักรวาล แต่นั่นแหละครับคือ5เสาหลักของชีวิตที่แม่งโคตรสำคัญ 1. เป็นนายอารมณ์ 2. ความฉลาดรอบรู้ 3. สุขภาพดีเยี่ยมทั้งกายใจ 4. ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว 5. คือพลังจิตใต้สำนึกหรือกฎแห่งแรงดึงดูด นี่แหละครับคือ5เสาหลักที่อยากให้คุณรู้เอาไว้ นะครับ ถ้าใครต้องการ อีบุ๊กฟรีๆนะครับ ดีๆ นะครับ เรื่องของ ชีทโค้ด9สูตรโกงนะครับ ผู้ชายเจ้าเสน่ห์ก็อย่าลืมติดต่อผมทางอีเมลนะครับ newfrxbb@gmail.com เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน description แล้วก็ ให้คุณไปขออีบุ๊กฟรีๆนะครับ ไม่มีขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ฟรีทุกขั้นตอนมีคุณติดต่อทางอีเมล แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube Be Better Man ซึ่งไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับ ฟรีแค่ Subscribe ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จบครับ